อาสวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องพยางค์ปิดและพยางค์เปิดกันนะเราจะมาดูเรื่องพยางค์ปิดกันก่อน พยางค์ปิดก็คือพยางค์หรือคำที่มีเสียงตัวสะกดอยู่ท้ายคำและคำที่ผสมด้วยสระอัมไอไอเอาเป็นพยางค์ปิดนะส่วนพยางค์เปิดพยางค์เปิดคือคำหรือพยางค์ที่ผสมด้วยสระในแม่กอกาทุกคำเราจะมาดูตัวอย่างกันว่า เราจะมาดูตัวอย่างกันว่าพยางค์ปิดพยางค์เปิดเป็นยังไง เราจะเอาหาจากเป็นคำง่ายๆคำ อ่านะ เราก็จะมาวิเคราะห์กันว่าในแต่ละคำอันไหนคือพยางค์ปิดอันไหนคือพยางค์เปิดกัน พยางค์เปิดคือ ที่บอกไปตอนตั้งแต่ต้นแล้วนะพยางค์เปิดก็คือคำที่ผสมด้วยตัวสะกดในแม่กอกาโอเคเราก็จะมาดูกัน คือวิเป็นไหมกอกา วิชาเขาอ่านคำว่าวิชา วิชาก็จะเป็นพยางค์เปิดที่เป็นพยางค์เปิดเปิดเราจะแทนด้วยตัวไหนดีไม่เอาเราก็จะมาเขียนใหม่ คำแรกทุกคนจะว่าเป็นพยางค์ปิดไหมไม่ใช่เป็นพยางค์เปิดนี่เราจะมาเขียนเขียนลงทีละคำ นี่คือพยางค์เปิดคำแรกคำต่อมาภาษาแม่กอกาก็คือสระอาสระอาแล้วก็จะเขียนลงไปในพยางค์เปิด ส่วนคำว่าไทยจะอยู่ในพยางค์ปิดเพราะว่า มีตัวสะกดอยู่ท้ายคำ ซึ่งจัดอยู่ในหมวดของพยางค์ปิด ปากกาไม่ออก คือคำว่าไทยเพราะมี ตัวสะกดอยู่ท้ายคำ แล้วนะต่อไป คำว่าหลัก หลักก็มีตัวกอไก่ที่เป็นตัวสะกดอยู่ในท้ายคำแล้วก็จะเขียนลงไปในพยางค์ปิด ส่วนคำว่าภาษาไทยภาษา ถึงเราจะเขียนไปแล้วแต่ก็ย้ำลงไปอีกได้ เพราะมันอยู่คนละฝั่งคนละช่วงกัน ไทย แล้วก็ย้ำไปอีกโอเค นี่คือ หลักของพยางค์ปิดและพยางค์เปิด ความหมายของพยางค์ปิดของพยางค์เปิดทุกคนก็รู้กันดีแล้ว งั้น เราจะมีแบบฝึกหัดไหมทำเราจะมาลองเขียนชื่อของตัวเอง แล้วลองหาพยางค์ปิดพยางค์เปิดกัน โอเค อ่ะเอาลองมาเขียนชื่อ เรานะอ่ะ เอาเขียนชื่อใครดี เอาเขียนชื่อเรานี่แหละ
ทำไม
สามร้อยเหรอ
ไม่
เท่าไหร่
สั้นสองร้อยห้าสิบ
ฮะ
สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อานนท์ สุนทราอ่ะแล้วก็จะมาแยกเป็นพยางค์เปิดขี้เกียจเขียนคำว่าพยางค์ละเขียนแค่ว่าเปิดก็พอเปิดกับปิด เปิดกับปิด แล้วก็จะมาดู คำว่า อา อา มีตัวสะกดในแม่กอกาแล้วก็จะเขียนใน พยางค์เปิด นนมีตัวสะกดมีตัวสะกดเนาะจะอยู่ในพยางค์ปิด ศูนย์ศูนย์นี่คำว่าศูนย์มีนอหนูเป็นตัวสะกดแล้วก็จะลงในพยางค์ พระสระอะมันก็จะอยู่ในพยางค์เปิด ส่วนคำว่าลาลาก็อยู่ในพยางค์เปิดเพราะมีตัวสะกดในแม่กอกา วันนี้ก็พอเท่านี้แล้วกับภาษาไทยเรื่องพยางค์ปิดพยางค์เปิดขอบคุณบ๊ายบาย